สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่นาก็ จะไปเล่นกับนกหงส์หยกนะ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปเล่นกับเขานานแล้ว แต่ก่อนจะไปดูสิ โอ้โห แดดอะไรจะแรงได้ขนาดนี้เนาะ พอฝนหยุดนะ จะบอกว่าแดดหน้าหนาวเนี่ยแรงมากๆเลยค่ะ นี่ เวลาทำงานแบบว่า ไม่เมื่อย แล้วก็แบบไงมันไม่ค่อยสดชื่นอ่ะ พี่นาก็จะออกมาเล่นกับลูกสมุนของพี่นาเนาะ ให้มันแบบว่าใจมัน มีความสุขสักเล็กน้อยนะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปนั่งทำงานต่อเนาะ นี่ดูสิคุยกันใหญ่เลย อ่าแดดหุบแล้ว พี่นาเอาน้องเป็ดนะเอาลูกเป็ดน้อยนะ มาอยู่หน้านกหงส์หยก <laughs> ดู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 เดี๋ยวไปดูดิ ทำอะไรกันบ้างเนี่ยลูกหือ เสียงให้เจี๊ยวจ้าวเลย เสียงเจี๊ยวจ้าวเลย ความสุขของคนรักสัตว์เลี้ยงเนอะ ความสุขของคนรักสัตว์เลี้ยง เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ลูกทำอะไรกันเนี่ยพี่นาย้ายเข้ามาตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงนั้นมันจะแบบว่ามันไม่มีดินมันมีแต่ปูนมันก็เลยจะเละๆๆนะเวลาเขากินน้ำเนาะ พี่นาก็จะเอามาให้นี่เดี๋ยวคืนนี้นอนนี่เลยนะเนี่ยรู้ไหมลูก รู้ไหมลูกไปเข้ากล่องเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้นอนนี่เลยเนี่ยยายทำที่นอนไว้ให้แล้วป้ายถอยยายจะเข้าไปหานกถอยเลย พี่นาให้เขาอยู่ติดกับนกค่ะเนี่ย เพราะว่ากลางคืนก็เปิดไฟได้ทั้งนกได้ทั้งเป็ด จ้ะเดี๋ยวไปข้างในกัน พอเข้ามาในกรงนก แดดก็หุบเลยมืดอีก ต้องเปิดแสงช่วย นี่นี่คู่นี้กระจุกกระจิกกันเนี่ยเดี๋ยวจับไป จับไปอ่า ให้มีลูกเลยเนี่ยกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกกันเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นเจ้าตัวนะแม่ฟ้าฟ้าตัวใหญ่ๆอะค่ะ อันนี้พี่นาเรียกเขาว่าเขียวหัวเป็ด กับไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ยสีฟ้าฟ้าเนี่ยนะไปหากันอีกหากันอีก เดี๋ยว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 อันนี้เป็น เป็นนกพ่อแม่พันธุ์ ตัวใหญ่ของพี่นาเลยนะ ทำอะไรกันนะลูกหืม ทำอะไรกัน แห้งแห้งทำอะไรมาหายายที่แห้ง สวยจังเลย สวยจังเลย สวย สวยไหมลูกอันนี้เพิ่งลงรังมานะเนี่ยตัวนี้ เนี่ยนกลงรังของพี่นาก็มีหลายตัวไปไหนหมดเนี่ย ไปไหนหมดหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้อยู่นี่อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนี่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 เนี่ยเพิ่งลงรังนะน่ะน่ะเหลืองตาแดงน่ะเหลืองตาแดงนะ แล้วก็ขาวขาวฟ้าฟ้านั่นโอ้โหใครแกล้งอะลูก ใครแกล้งอะหน้าตาหมอกแมกมาเลยเนี่ย เนี่ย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 อันนี้ก็เพิ่งลงรังนะคะ ยังเป็นลูกนกอยู่อ้าวอ้าวอ้าวเก่งด้วยเอาไปดึงหางเขาอะลูก อันนี้เป็นชุดลูกนกเพิ่งลงรังนะคะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ไอ้ไอ้นี่จะก้อนเมฆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะหันหลังเนี่ยเพิ่งลงรังนะคะ เนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็เพิ่งลงรัง อันนี้อันนี้พ่อใหญ่แล้วเนี่ยเนี่ยพ่อใหญ่แล้วเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิโอ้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  ว่าไหม จริงไหมเขียว เองเป็นพ่อใหญ่แล้วใช่ไหม บอกยายสิ เป็นพ่อใหญ่แล้วอายุเยอะแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ จะบอกว่า เกือบสิบปีแล้วนะ เออ ไม่ได้โม้นะเนี่ยเจ้าเขียวเนี่ยอายุเขาเกือบสิบปีแล้วนะคะ อยู่กับพี่นามาตั้งแต่พี่นาเริ่มเลี้ยงนกอะเออ สวยด้วย เลี้ยงยันแก่อะพี่นา ไม่ไม่ปล่อยง่ายๆอะ นี่ อันนี้ก็ลูกนกนะ ท้องม่วงๆนะคะ อืม บางทีก็เริ่มเบื่อเบื่อค่ะไม่อยากจะขยายแล้ว แห้ง แห้งเอ้ย เป็นไงบ้างล่ะลูกแห้ง สบายดีไหมแห้งดูทำดูดูแห้งแห้ง แห้งทำไมนั่งอย่างนั้นเดี๋ยวพี่นาจะบอกให้ฟังว่า นกเวลาเขานั่งเราสามารถดูเพศได้นะ เนี่ยถ้าถ้านั่งแล้วขนน่ะขนที่ท้องนะไปกอมอยู่กับอยู่กับอ่ามือของเขาอ่ะ อยู่กับเท้าของเขาเนี่ย ตัวผู้ค่ะ คือสังเกตหลายครั้งแล้ว แม้แต่นกเขาก็เหมือนกันนะ เอ้ยแห้งแห้งนั่งหลับอ่ะ แห้งนั่งหลับอ่ะเมื่อคืนไม่ได้นอนเนี่ยเราอ่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดนั่งแบบนี้เห็นไหมคะ ขนจะไปกอมอยู่ที่เท้าเนี่ยจะเป็นตัวผู้นะคะส่วนตัวเมียเขานั่งอ่ะ ท้องอ่ะท้องจะไม่ไม่ไม่มาติดแบบนี้นะคะ นี่สังเกตได้เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนึ่งตัวแล้วน่าจะแห้ง แห้งเอ้ย <laughs> น่ารักมากเลยแห้งอ่ะ อันนี้เหลืองตาแดงเหลืองตาแดงอันเนี้ยลูกนกทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย เพิ่งลงรังมาเนาะ อุ้ยเดินไม่ดูเลยนะเราอ่ะ ชนกล้องยายเลยนะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะ จากการสังเกตสังกาของพี่นานะ เออจะเป็นแบบนั้นนะ ไม่ไม่ไม่ได้เอามาอะไรมาบ่งชี้ดูสังเกตดูพี่นาใช้การสังเกตดูการนั่งอ่ะ มันจะแล้วมันก็จริงด้วยดิ อ่ะอ่ะ อ่ะดูให้นั่นอ่ะดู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  ดูเห็นไหมเห็นเห็นสีฟ้าฟ้าท้องฟ้าฟ้าไหมคะน่ะ อันนั้นคือแม่นกของพี่นานะดูสิ เห็นไหม ขนเขาจะไม่มากอม เท้าหรอกค่ะเขาจะอยู่ห่างดูดิ ทำไมทำไมนกชุดนี้ไม่เข้ามาหาพี่นา พี่นาจะบอกว่าอ่า ชุดที่เวลาพี่นาเข้ามาแล้วชอบมาเกาะมาอะไรพี่นาน่ะพี่นาคัดไปเป็นพ่อแม่พันธุ์หมดแล้วค่ะ คัดไปเป็นพ่อแม่พันธุ์หมดแล้วนะคะอันนี้คือเป็นชุดที่อ่าไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยคุ้นเคยไม่ค่อยเข้าหา ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะนกอะเพราะว่า อากาศมัน เอาแน่นอนไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงตลอดนะเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตกอีกอะเดี๋ยวก็หนาวอีกแล้วนะพี่นาก็ต้องคอยเอาฟ้าทะลายโจรให้เขากินตลอด กะเพราก็ดีนะฮะกะเพราก็ดี เนาะ เนี่ยเห็นไหม นั่งแบบว่าเหมือนหนาวอ่ะ จ้ะพี่นาก็ พามาชมเนาะ ไอตัวที่ชอบกอดชอบเกาะพี่นาน่ะเข้าไปเป็นพ่อแม่พันธุ์หมดแล้ว น้อยเหลือบ้างก็น้อย เดี๋ยวพี่นาขอตัว จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่นาไปเก็บฟ้าทลายโจรให้นกดีกว่า พี่นามีความรู้สึกว่านกหงอยๆ ไม่ค่อยสดชื่นนะคะ อาจจะกระทบความเย็นบ้างอะไรบ้างกลางคืนเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย